แต่จังมาพอซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ละพ่อไว้สาก่อนรับบ่เป็น
ก็เพราะใจมันขอ เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Club Friday Series นะครับวันนี้พี่อ้อยพี่ฉอดไม่ว่างเหมือนเคยนะครับเจอกับตั๊กเหมือนเดิมแล้ววันนี้มีแขกพิเศษครับ
น้องเงือกน้อยเอลซ่าเอง
เย้ โอ้โหทุกคนวันนี้นะครับรายการของเรานะครับมีแขกสุดพิเศษนั่นก็คือน้องเงือกน้อยสุดสวยของเราแต่ที่ไม่ไม่ธรรมดาเลยก็คือนั่นคืออะไรครับน้องเงือกน้อยไม่ได้มาจากยุคปัจจุบันแต่น้องเงือกน้อยมาจาก
ยุคเกาะแก้วพิสดารค่ะ
มาจากเมืองเกาะแก้วพิสดารตำนานบ้านเราเรียกว่า พระอภัยมณีนั่นเองนะฮะที่วันสุนทรภู่ใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่นะฮะคือตำนานของนางเงือกน้อยแสนสวยที่หลงภพหลงชาติมานั่นเองไม่ทราบว่าน้องเงือกน้อยแสนสวยของเรามาตามหาใครกันครับ
ผัวหรือค่ะ
พระสวามีพระสวามีชื่อว่าอะไรครับ
ใช่ค่ะ เพียภัยค่ะ
ทุกคนนี่แหละนะฮะนางเงือกน้อยตัวจริงที่หลงภพชาติมาตามหาพระอภัยมณีของเรานั่นเองนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้น้องเงือกน้อยก็บาดเจ็บด้วยที่คีบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บาดเจ็บมากไหมครับ
คีบเคสค่ะเดิน
คีบเคล็ดเลย
ไม่ได้ค่ะ
เดินไปตามหาพระสวามีไม่ได้เลยนะครับที่เนี้ยก็เลยอยากให้ทางบ้านนะครับช่วยเป็นออกกระบอกเสียงหนึ่งนะครับตามหาพระสวามีให้นางเงือกน้อยทีนะครับจากรายการของเราเนาะ
ค่ะ
The Club Friday Series ของเรานะครับ
ค่ะ
เออไม่ทราบว่าน้องเงือกน้อยได้เงินพกทองมาเป็นค่ารักษาในการบาดเจ็บครั้งนี้ไหมครับ
เงิน เงินเงินคืออะไรครับพี่ปา
เงินคือการแลกเปลี่ยนการรักษาหรือแลกเปลี่ยนสิ่งของซึ่งกันและกันนะครับในยุคปัจจุบัน
หนูหนูมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะคะ
มีอะไรครับ
มีหอย
มีหอยด้วยครับ
มีหอยค่ะพี่ปา
หอยแลกเปลี่ยนไม่ได้ไหมครับในยุคปัจจุบัน
มีหอยอ่ะมีหอยเพี้ยเพี้ยหอยอะค่ะ
เยี่ยวหอยแลกเปลี่ยนไม่ได้ครับต้องเป็นเงินบาทไทยเท่านั้นนอกไทย
เงินบาทคืออะไรครับพี่
โอเคถ้าน้องน้อยไม่เป็นไรเราค่อยไปพูดคุยกันนอกรอบแล้วกันนะครับน้องน้อยแต่วันนี้ครับไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใดทางศรีสวัสดิ์ของเรานะครับมีโครงการดีๆมาให้น้องน้อยเนี่ย
ได้
ได้หลุดพ้นจากความเสี่ยงบ่วงกรรมอันน่ากลัวอันเลวร้ายในครั้งนี้นั่นเองครับและโครงการดีๆจากทางศรีสวัสดิ์ของเราชื่อว่าแบบประกันแค่ส่องก็คุ้มครองแล้วอุ่นใจสบายกระเป๋า Super Plus นั่นเองนะครับจุดเด่นเลยนะฮะคุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมไปถึงมีค่ารักษาพยาบาลกรณีเกิดอุบัติเหตุให้ด้วยต่อครั้งสูงสุด หกพัน บาทเลยนะครับและมีค่าชดเชยรายได้สูงสุด ยี่สิบ วันนะครับและถ้าหากเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญากันใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถเข้าใช้บริการได้แล้วครับตรงนี้นะครับแบบ Super Plus นะครับจุดเด่นของเขานะครับอย่างที่บอกครับจะแตกต่างจากแบบ Plus นะครับซึ่งแบบ Super Plus จะเพิ่มเข้ามาในส่วนของจุดเด่นอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือกรณีการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะการเสียชีวิตอุบัติเหตุสาธารณะมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ ให้จำไว้เลย สาม ข้อละกันนะฮะรถลิฟต์ไฟนะครับเนาะรถเนี่ยถ้ากรณีเกิดเสียชีวิตบนรถสาธารณะหรือยานพาหนะที่เป็นขนส่ง หรือจดทะเบียนขนส่งทางบกนะครับ รวมไปถึงการเสียชีวิตอาคารสาธารณะโรงมหรสพเกิดเหตุไฟไหม้ตรงนี้ครับผู้เอาประกันก็สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงลิฟต์ที่ไม่ได้มาตรฐานเช่น ลิฟต์เหมืองแร่ลิฟต์ก่อสร้างนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้สิทธิ์ในส่วนของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะได้เลยถึง หนึ่งแสน บาทเลยสำหรับแผน Super Plus นั่นเองนะครับ ตรงนี้ครับมีค่าเบี้ยประกันรวมแล้วเนี่ยรวมภาษีอากรแล้วนะครับ ระยะเวลาถ้าเป็น หนึ่ง ปี ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ค่าเบี้ยถูกมากๆ และถ้าเป็นระยะเวลาคุ้มครองนะครับ สาม ปี ค่าเบี้ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบเก้า บาท โอ้โห พอหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ ผู้ประกันนะฮะอายุระหว่างนะครับ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ก็สามารถทำได้นะครับ ต่ออายุได้สูงสุดถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีเลยนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวใดๆนะครับ กรณีผู้เอาประกันเป็นชาวต่างชาติ อาจจะต้องมีเอกสาร work permit ถ้าทำงานในประเทศไทย รวมไปถึงวีซ่าพาสปอร์ตต่างๆด้วยนะครับ และ สิทธิพิเศษสำคัญมากๆเลย ผู้เอาประกันหนึ่งท่านนะครับ สามารถซื้อได้เพียงแค่หนึ่งฉบับเท่านั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิทธิพิเศษนี้เฉพาะคุณเท่านั้น มาติดต่อได้ที่ ศรีสวัสดิ์ทุกใกล้บ้านคุณทุกสาขา แล้วก็หรือติดต่อ call center ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
กะจังมาพอซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ละพ่อไว้สาก่อนรับบ่เป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนญาติน้องหาดทางออกมาวอนแม่กันดาอยากของหมอลำ